สวัสดีครับ วันนี้เรามาแถลงข่าวนะครับ ระหว่างผมกับน้องขนมหวานที่ใครๆคิดว่าน้องขนมหวานนั้นดุมากนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้ดุเลย ถ้าดุอันช่างท็อปจะทำไม่ได้ครับ น้องก็เรียบร้อยแต่ว่ามันคือการแสดงนะครับ มันคือการแสดงเราแสดงกันว่าไอเนี้ยดุไอนี้เป็นช้างตัดขนแมวดุ เนี่ยคือทำให้เล่ว่าไม่ได้ดุนะครับ มันคือการแสดงล้วนๆนะครับ หนุ่มหวานไปแหลกกลองนิดนะ หันไปแหลกกลองเนี่ยคือตัดเสร็จแล้วนะครับ คือตัดแป๊บเดียวคือจริงๆแล้วมันไม่ได้ดูไงเดี๋ยวเนี่ยรอไปอาบน้ำแต่ว่ามาแถลงข่าวก่อนพอดีนึกออกคิดออกพอดีเลย เวลาไปตัดขนที่อื่นตัดไม่ได้ ดูอีแถลงข่าวไอ้เขาเห็นว่าไม่ได้ดูอียาขัดก่อน หนุ่มหวาน เคลียร์กันแล้วคุยกันแล้วใช่ไหมว่านิ่งสัก3 นาที เข้าใจไหมบอกเขาว่าหนุ่มว่าแม่ดูเวลาปีไม่ว่างปีไม่ค่อยว่างถึงเขาได้ตัดหนุ่มหวานเข้าใจไหมเอาไหมขัดหันไปทางนู้น หันหน้าไปทางนู้น หันเลย เคลียร์กันแล้วนี่เคลียร์กันแล้ว ว่าไม่ว่าให้อยู่3 นาทีบอก พูดเสร็จนี่ค่อยว่ากันนี่ได้นะเดี๋ยวพูดได้แถลงข่าวมาแบบนี้คุยกันเร็วเคลียร์กับแม่แล้วกันอีกเดียวต้องทำเพื่อทีนี้เอาไหมนะ3 นาทีอันนั้นทางนู้น เอาไหม สวัสดีครับ วันนี้ผมกับน้องขนมหวานมาแถลงข่าวนะครับ จริงๆแล้ววัน หนุ่มหวานไม่ได้ดุนะครับเพื่อนๆที่อยู่ร้านอื่นนั้น รับน้องขนมหวานตัดขนได้เลยนะครับที่น้องขนมหวานดุอันมันคือการแสดงเห็นไหมนี่จับได้รูปได้ทุกอย่างคือทำได้หมดเลยครับนะเวลาช่างท็อปไม่ว่างกันเพื่อนๆรับได้เลย นะครับทำได้เลย นะโอเคสวัสดีครับ ปิดกล้องเลย แถลงข่าวเสร็จเร็ว ทีนี้ไปตัดร้านอื่นเลยนะ ไม่รับเร็ว เบื่อ รำคาญ เป็นแพ้เลย น่าเบื่อนี่ ไอ้อ้วน